สวัสดีค่ะทุกคน เราจะเข้าครัวนะคะ วันนี้จะทำคลิปสั้นๆทำกับข้าวนะคะ ล้างจานก่อนเริ่มแรก แล้วก็ทำข้าวผัดกุ้งนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ชมคลิปให้เราด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้เราอยู่บ้านค่ะ วันเสาร์ ช่วงเช้าตอนนี้เราว่างแล้วนะคะ เราจะทำงานบ้านนะคะทำกับข้าวไปจ่ายหลังจากที่ไปจ่ายตลาดกลับมาแล้ว เราก็จะทำกับข้าว ล้างถ้วยล้างจานซักเสื้อผ้านะคะ ช่วงบ่ายค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ พอว่างๆแล้วเราจะเข้าไปหาเพื่อนทักทายเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำงานกันก่อนนะคะ โอ้ย ลืมนะคะ เดี๋ยวเราต้อง วันนี้ไปซื้อกุ้งมานะคะทำข้าวผัด เดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำยาล้างจานก่อนนะคะ น้ำยาล้างจานเราหมดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ โอ้ยเนาะ ล้างชามก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้องรีบเรียงไวเลยนะคะ เดี๋ยวคนกินข้าวเข้ามา เดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะ ข้อหาหิวข้าวเยอะ เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย เขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรบ้างวันวันหนึ่งเขามีหน้าที่บ่นบ่นบ่นอย่างเดียว ว่าเรา ไม่ทำงานไม่ทำการเล่นแต่โซเชียลอะไรประมาณนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าการเดินการย่างก้าวแต่ละก้าวเนี่ย มันชักช้ากว่าเราจะไปตามใจเขา เราก็ต้องทำงานให้มันทันเวลาที่เขาจะมากินข้าว เนาะ ถ้าแบ่งเวลาไม่เป็นก็มีปัญหาทุกครอบครัวนะคะ แม่บ้านนะ เราต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ แต่เราไม่กลัวหรอก อาชีพของเราเราก็ต้องทำงานของเราเราก็ต้องทำงานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ก็ไม่ต้องเสีย นะ โอ้ย เราน่ะเก่ง ผู้ชายยังอายเราเลยทำงานเนี่ยจะบอกให้ แต่เราขออย่างเดียวไม่ให้เราไปทำก่อสร้าง ถ้าทำก่อสร้างเราไม่ไหว เราที่เป็นลมเราร้อนเราเหนื่อย ทำงานอื่นแบบงานบ้านงานพวกนี้เราถือว่ามันเป็นงานเบาๆนะ เราทำได้ทุกงาน นะคะเพื่อนๆ เราทำได้ทุกอย่าง เรื่องงานเราไวไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเราจะ ทำกุ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวทำกุ้งก่อนนะ8 นาทีแล้วมั้งเดี๋ยวก็8 นาทีแล้วมั้งอุ้ยเลยเวลาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ